ส่องชีวิตมาร์คตวนหลังเป็นอิสระ ชีวิตใหม่ของมาร์คตวน GOT7 ที่อเมริกาหลังเป็นอิสระจาก JYP หลังจากที่มาร์คตวนไอดอลหนุ่มวง GOT7 รวมถึงสมาชิกทุกคนนะครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ JYP Entertainment นะครับสมาชิกแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยในส่วนของมาร์คตวนนะครับตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่อเมริกาไปอยู่กับครอบครัวครับพร้อมกับทำช่อง YouTube ของตัวเองที่ชื่อว่ามาร์คตวน และเมื่อไม่นานมานี้นะครับมาร์คตวนก็เพิ่งเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน ภายใต้การดูแลของ CAA หรือว่า Creative Artist Agency นะครับซึ่งเป็นเอเจนซี่ดูแลศิลปินยักษ์ใหญ่ของระดับโลกเลยนะของอเมริกา โดยมีจุดมุ่งหมายว่าเพื่อจะโปรโมทผลงานเพลงของตัวเอง ผ่านทางช่องทางดิจิตอลในอเมริกานั่นเองนะครับและเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานะ ถือว่าเป็นวันพ่อสากลหรือว่า Father Day หนุ่มมาร์กเนี่ยก็ได้เผยภาพคู่กับคุณพ่อ พร้อมกับเขียนข้อความสั้นๆว่า Happy Father Day ขณะที่คุณพ่อของมาร์คตวนเนี่ยก็ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวและญาติๆนะรวมตัวกันฉลองกันอย่างอบอุ่นและเรียบง่าย ช่างเป็นภาพรวมญาติพี่น้องที่ดูแสนจะอบอุ่นของมาร์คตวนจริงๆ หลังจากต้องไปเป็นศิลปินเคป๊อปที่เกาหลีหลายปีมากๆ กว่าจะได้กลับมา comeback ร่วมเฟรมกับครอบครัวให้หายคิดถึงแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง